สวัสดีครับวันนี้กับผม TantaiHaha ฟอสฟรีเอสอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมารีวิว resource pack ที่ผมสร้างไว้นะครับ ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้ ชื่อว่า ลุงพล and Too Resource pack กันนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ซึ่งผมได้เพิ่มเข้ามาก็คือเป็น plant นะครับ เป็นเอ่อเออ เป็นการระบายสีมันมีอยู่แล้วไหมครับ มันเป็นไอเทมหนึ่งที่วางแล้วก็เป็นรูปเป็นรูปอะเออ แล้วก็มีส่วนหัวของลุงตู่นะครับ ก็ผมได้เพิ่มเข้ามาเพียงเท่านี้ หากต้องการอะไรเพิ่มก็ต้องก็บอกด้วยนะครับเผื่ออยากเอาใส่เนาะโอเคก็จะมีประมาณนี้นะครับ บ๊ายบายครับ